Teen Time
เมื่อวานนี้ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้พลเอกศิวะภระมรทัตกรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยเป็นผู้แทนพระองค์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะโดยมีนายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลกล่าวรายงานสถานการณ์ความเสียหายจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่พร้อมทั้งกล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวจังหวัดสตูลอย่างหาที่สุดมิได้หลังพิธีมอบสิ่งของพระราชทานผู้แทนพระองค์ได้พูดคุยให้กำลังใจแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยใน3ครัวเรือนในพื้นที่อำเภอเมืองสตูลด้วยนะคะซึ่งประกอบไปด้วยครอบครัวนายหวีอาจนาลาครอบครัวนางมะพรมาศและครอบครัวนางเบียปันจิพร้อมกับรับฟังปัญหาและผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมโดยชี้แจงแนวทางการดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิตในช่วงฟื้นฟูพื้นที่อย่างเหมาะสมค่ะสำหรับสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดสตูลเดิมมีพื้นที่ได้รับผลกระทบใน7อำเภอ31ตำบล231หมู่บ้านและ20ชุมชนประชาชนได้รับผลกระทบรวม 30,218 ครัวเรือนจำนวน 83,962 คนมีผู้บาดเจ็บ29รายและผู้เสียชีวิต3รายค่ะขณะนี้สถานการณ์ได้คลี่คลายแล้วพื้นที่ส่วนใหญ่กลับเข้าสู่ภาวะปกติและอยู่ระหว่างการเร่งฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภคที่อยู่อาศัยและพื้นที่สาธารณะให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกพื้นที่อย่างครบถ้วนค่ะ
Teen Time.